สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบูรณ์ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกค่ะเดินทางไปตรวจเยี่ยมนะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด นะคะอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เน้นย้ำเลยนะคะเรื่องของการปฏิบัติงานต้องเกิดความปลอดภัยควบคู่ไปกับการพัฒนาให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด อำเภอยะหาจังหวัดยะลา พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะ พร้อมด้วยพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด พร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานในการควบคุมพื้นที่รับผิดชอบรับทราบปัญหาข้อขัดข้องการบังคับบัญชาและการอำนวยการตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายและการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลรวมถึงนำความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาระดับสูงมายังเจ้าหน้าที่ทุกนายในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความปลอดภัยทั้งในส่วนของกำลังพลเองและพี่น้องประชาชน ขอชื่นชมนะคะในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพในห้วงที่ผ่านมาทั้งเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยจนไปถึงการควบคุมพื้นที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ทำให้กำลังพลบางส่วนไม่ได้กลับภูมิลำเนาเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนให้ได้รับความสะดวกและผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาได้ด้วยดีขอชื่นชมในความเสียสละอดทนเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้เกิดความปลอดภัยขอให้ดำรงความมุ่งหมายในพื้นที่เกิดความสันติสุขอย่างนี้ต่อไปพร้อมกับดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยด้วยการเร่งฟื้นฟูที่อยู่อาศัยถนนหนทางต่างๆให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วก่อนมอบของบำรุงขวัญแก่กำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันนะคะพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกค่ะยังได้เป็นประธานในการรับมอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จากนางสาวบุษบาจิราธิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายสื่อสารองค์กรกลุ่มเซ็นทรัลหลังจากที่กองทัพบกค่ะได้จับมือกับกลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือสานต่อโครงการ Million Gifts Million Smiles เป็นปีที่ สิบสี่ ภายใต้แนวคิด From the Heart to the Smile จากของขวัญจากใจเพื่อรอยยิ้มของทุกคน ซึ่งการรับมอบของขวัญในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นที่สนามญาติเทียมนาควานิชกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมกำลังพลตลอดจนครูผู้ปกครองและเยาวชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการ Million Gifts Million Smile ของขวัญจากใจเพื่อรอยยิ้มของทุกคนรวมมูลค่าของขวัญกว่า สิบ ล้านบาทโดยหลังจากรับมอบในวันนี้นะคะทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยจะนำของขวัญทั้งหมดไปส่งให้ถึงมือเยาวชนผ่านหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป โดยเด็กหญิงฟาริยายูโซะนักเรียนจากโรงเรียนบ้านกายะมาตีอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสค่ะได้กล่าวขอบคุณที่ทางค่ายสิรินธรได้คัดเลือกให้เธอนะคะมารับของขวัญในปีนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีรวมถึงพี่ๆทหารค่ะได้มอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้เป็นรถจักรยานคันใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรถจักรยานคันเก่ามีสภาพทรุดโทรมเพราะใช้มาหลายปีซึ่งในปีนี้ได้จักรยานคันใหม่ก็รู้สึกดีใจมากๆกองทัพน้อยที่สามค่ะเดินหน้าการประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับการรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ พลตรีกิติพงษ์แจ่มสุวรรณรองแม่ทัพน้อยที่สามได้นำกำลังพลลงพื้นที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะเพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องของการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ท่านี้ก็เพื่อให้นักศึกษาได้รับทราบถึงขั้นตอนการสมัครรวมถึงข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่างๆของการเป็นทหารกองประจำการโดยเฉพาะการที่สามารถสมัครด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะรวมถึงที่หน่วยทหารสังกัดกองทัพบกที่เปิดรับสมัครจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วยในวันและก็เวลาราชการค่ะ และหลังจากที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผาค่ะเดินหน้าประชาสัมพันธ์เชิญชวนชายไทยที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในพื้นที่บ้านท่าสีตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางร่วมสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยใช้วิธีการแบบเคาะประตูบ้านเลยค่ะแล้วก็พบว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีมีชายไทยในหมู่บ้านให้ความสนใจมีความประสงค์ที่จะสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์อีกทั้งเลือกลงบรรจุที่กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สามนะคะทางชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยจึงได้ลงพื้นที่ไปอำนวยความสะดวกในการลงข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ค่ะเพื่อที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวกองทัพบกทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนจึงนอกจากน้องทหารกองประจำการจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทัพบกแล้วนะคะทางครอบครัวก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วยค่ะ แล้วเมื่อเข้ามาเป็นทหารกองประจำการแล้วนะคะหน่วยทหารของกองทัพบกก็พร้อมที่จะต่อยอดไปเรื่องของการเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆให้อย่างเช่นกรมฐานราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยตำบลศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ได้นำทหารกองประจำการของหน่วยที่สมัครใจสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนในสิบฐานบกประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการฝึกทดสอบเพิ่มทักษะสมรรถภาพร่างกายในการว่ายน้ำระยะ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ เพื่อที่จะมุ่งเน้นนะคะให้กำลังพลสามารถปฏิบัติได้ และผ่านการทดสอบตามเกณฑ์การทดสอบตามที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนดเป็นเกณฑ์มาตรฐานผ่าน และสามารถสอบเข้าเรียนเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของกองทัพบกที่ต้องการให้ทหารกองประจำการที่เสียสละเข้ารับใช้ประเทศชาติได้มีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคงและสมเกียรติต่อไปค่ะ โดยปัจจุบันนะคะยอดรับสมัครทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีผู้ที่สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ จากจำนวนรับสมัครทั้งสิ้นนะคะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว สามร้อยสี่สิบหก คน กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน กองทัพเรือค่ะมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยหกสิบ คนและกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว สี่ร้อยห้า คน ทั้งนี้ผู้ที่สนใจค่ะยังสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด มกราคม หรือว่าติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านนะคะ โดยผู้สมัครเนี่ยสามารถที่จะเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ แล้วก็จะได้รับสิทธิค่าตอบแทน และสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการอีกทั้งก่อนปลดประจำการจะได้รับการอบรมวิชาความรู้ ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคน เพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ กองกำลังบูรพานะคะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตรผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลกองบัญชาการกองกำลังบูรพาเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาค่ะได้เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดนครธรรม ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ด้วยการไปทำความสะอาดบริเวณรอบโบสถ์นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องสุขา เพื่อให้เกิดความสวยงามสะอาดตา ให้กับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาทำบุญยังวัดแห่งนี้โดยมีกำลังพลกองกำลังบูรพาและก็กำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ร่วมกิจกรรมด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ขณะที่รองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานะคะไปเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังบูรพามอบทุนการศึกษาบุตรผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยในพื้นที่ตามแนวชายแดนมอบผ้าห่มกันหนาวและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะให้กับผู้ยากไร้เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาณบ้านคลองแผงตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยมีส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่นะคะเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกันนี้ค่ะกองกำลังบูรพาเองก็ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตอวัยวะและดวงตาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณกองบัญชาการกองกำลังบูรพาตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว โดยมีกำลังพลของกองกำลังบูรพาและกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วร่วมบริจาคโลหิตจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดนายได้ปริมาณโลหิต ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรและบริจาคอวัยวะและดวงตาจำนวนสองนายค่ะ ที่ชายแดนฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกองกำลังสุรนารีได้คุมเข้มทางชายแดนเนี่ยทางน้ำเองเพื่อที่จะป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนค่ะ พลตรีณศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสถานีเรือโขงเจียมหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีโดยได้พบปะแล้วก็มอบนโยบายในการปฏิบัติงานนะคะให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจากนั้นก็ร่วมลาดตระเวนทางเรือตรวจพื้นที่จุดเพ่งเล็งที่มีการลักลอบกระทำผิดตามแนวชายแดนทั้งการลักลอบนำเข้ายาเสพติดการส่งออกรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ข้ามแดนการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการลักลอบขนสินค้าข้ามแดนผิดกฎหมายด้วยพร้อมยังได้กำชับเลยนะคะให้ประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งกำลังทางบกแล้วก็กำลังทางเรือรวมไปถึงกำลังทหารของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อร่วมกันป้องกันแล้วก็ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนให้ได้ผลมากที่สุด เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ายังคงมีข่าวสารที่น่าสนใจให้ติดตามค่ะ
น้องสาวโทรจากกรุงเทพ ให้เข้ามาหาแม่แม่ป่วยติดเตียง ช่วงสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ขอรถยนต์เข้ามาก็จอดข้างบนนั่นแหละจอดเสร็จแล้วก็ ลงมาช่วย ขนของเสร็จแล้วก็หมู่บอยเข้ามาว่าน้ำออกไม่ได้แล้วที่โรงฆ่าสัตว์เพราะว่า มันเชี่ยว และประตูก็เปิดไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปทางหน้าต่างกัน ห้าทุ่มกว่า รอเรือท้องแบนเทศบาลทีนี้แม่ผู้ป่วยติดเตียงน้ำเข้ามาในบ้านแล้วโชคดีที่ว่าเบาะลอย ก็เลยผู้ป่วยติดเตียงก็เลยลอยตามเบาะขึ้นไปพวกเราก็เลยประคองไว้เฉยๆจนถึงตีสองทีนี้น้ำก็เลยคอตีสามเรือท้องแบนมาก็เริ่มช่วยข้างในมาก่อน เสร็จแล้วก็ทีนี้น้ำมันถึงช่องลม ก็เลย เอาเครื่องไม้เครื่องมือของเขามาทุบช่องลมแล้วก็แม่ออกมาทางช่องลม ส่วนน้าสาว กับหมู่บอยแล้วก็อีก อีกสองท่านก็ปีนขึ้นหลังคารออยู่บนหลังคา แล้วก็ ลงเรือทางหลังคา ส่วนชุดผมชุดหมู่บอยออกหลังเพื่อน ชุดสุดท้าย ก็เนี่ยขอบคุณทั้งหมู่บอยแล้วก็อีกหลายคนที่มาช่วยแล้วก็ทั้ง เรือท้องแบนเทศบาลด้วยที่มาช่วยนายกก็มารอที่โรงฆ่าสัตว์ตรงนู้นทหารมีไว้รบแล้วก็เนี่ยเวลาเกิดอุทกภัยทหารก็เนี่ยมาช่วยชาวบ้านอย่างนี้ได้ ดีกว่าที่เขาพูดว่าทหารมีไว้ทำอะไรก็เนี่ย ถ้าไม่เจอกับประสบการณ์กับชีวิตจะไม่รู้หรอกทหารมีไว้ทำอะไร
กลับมาติดตามรายการ วี อาร์ Soldier กันต่อนะคะ ทางรองผู้อำนวยการประสานการปฏิบัติที่สองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในค่ะได้ร่วมในพิธีมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดยาเสพติดนะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด พลตรีฉกาจขันตีรองผู้อำนวยการประสานการปฏิบัติที่สองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพร้อมคณะร่วมสังเกตการพิธีมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดยาเสพติดกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านลำนางรองหมู่สิบตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนดินแดงเป็นประธานในพิธีซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการแก้ไขปัญหายาเสพติดทรงจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินพระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืนด้วยพลังสามัคคีของชาวบ้านให้พึ่งพาตนเองบนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฟื้นฟูวัฒนธรรมสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจนกล่าวได้ว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินคือกองทุนที่รวมจิตใจของผู้คนเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ยาก การดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินดำเนินงานโดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นหลักโดยให้วิทยากรที่จะตั้งขึ้นโดยทางราชการเป็นผู้สนับสนุนและคำแนะนำเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนในลักษณะชุมชนดูแลชุมชนเองให้มากที่สุดในส่วนของการแก้ไขผู้เสพใช้หลักการใช้หมู่บ้านเป็นโรงพยาบาลกรรมการเป็นหมอใช้ครอบครัวเป็นเตียงผู้ป่วยและให้ชุมชนเป็นหมอให้การดูแลรักษาอย่ารักษาคือความรักความเมตตานั่นเองค่ะ กองกำลังนเรศวรนะคะขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลตามแนวชายแดนค่ะ กองกำลังนเรศวรจัดชุดตรวจคุณภาพชีวิตกำลังพลเดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลตามฐานปฏิบัติการนะคะในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้าและอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อที่จะให้คำแนะนำนะคะในการดูแลเรื่องของสิทธิกำลังพลการพัฒนาปรับปรุงอาคารที่พักอาศัยระบบสาธารณูปโภคและระบบการป้องกันฐานปฏิบัติการให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานของกำลังพล ทางนี้เองในการตรวจคุณภาพชีวิตของชุดตรวจของกองกำลังนเรศวรดำเนินการเพื่อดำรงความต่อเนื่องค่ะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลตามแนวชายแดนตามนโยบายของผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติของหน่วยและกำลังพลนั่นเองค่ะ ขณะที่ทางกองกำลังนเรศวรโดยกองร้อยฐานราบที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ สามศูนย์เจ็ด กองกำลังนเรศวรและอาสาสมัครกิจการพลเรือนตำบลปางหมูร่วมกับผู้นำชุมชนบ้านไม้สแป ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนะคะตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีการเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมจับฉลากของรางวัลและการแสดงของเด็กนักเรียนทางนี้การจัดกิจกรรมในวันเด็กนะคะได้รับการสนับสนุนของขวัญวันเด็กจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อนำมามอบให้กับเด็กๆและเยาวชนของชาตินะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแต่ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้ความสำคัญกับเด็กๆอย่างมากนะคะแล้วก็เสมอมาแล้วก็เด็กๆก็มีความสุขมีรอยยิ้มแบบนี้เลยค่ะ ส่วนกองทัพบกนะคะก็จัดแสดงกิจกรรมทางทหารค่ะเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมค่ะตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะที่กองบัญชาการกองทัพบกกรุงเทพมหานครค่ะ กองทัพบกค่ะอยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนและผู้ปกครองนะคะมาร่วมกิจกรรมทางทหารเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะพื้นที่ภายในกองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้รับรู้และเข้าใจในภารกิจของทหารรวมทั้งได้สัมผัสถึงขีดความสามารถและประสิทธิภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกอีกทั้งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมการสร้างความรักความสามัคคีความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติควบคู่ไปกับความบันเทิงนะคะในระหว่างการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยพร้อมกับนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดและการปลูกฝังจิตอาสาให้กับเด็กและเยาวชนเพื่อให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติต่อไปค่ะ ในส่วนของกิจกรรมบันเทิงนะคะอยากจะเชิญชวนน้องๆค่ะมารับชมการแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์กองทัพบกรวมถึงการรับชมและร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไปกับการแสดงหุ่นละครเล็กชุดบุตรพญาหนุมานจากเยาวชนคณะแม่นายสิปธรรมและร่วมเล่นเกมชิงรางวัลนะคะแล้วก็รับของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งจากภาคเอกชนและองค์กรต่างๆที่มาร่วมแจกความสุขให้กับน้องๆโดยลุงต่อค่ะพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาจะร่วมแจกของรางวัลให้กับน้องๆให้ถึงมือด้วยค่ะ
วันเด็กปีนี้เสาร์ สิบสาม มกราคม พบกันที่กองบัญชาการกองทัพบกเขตพระนครกรุงเทพ แปดถึงสิบหก นาฬิกา ภายในงานพบกับการแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งยานเกราะสไตรเกอร์ รถฮัมวี เรือพลังงานลม รถครัวสนามในการช่วยเหลือประชาชน และจัดเต็มด้วยกิจกรรมตื่นเต้นเร้าใจกับการยิงปืนเพนบอล การแสดงสุนัขทหาร สาธิตทักษะดำรงชีพในป่า พร้อมเสิร์ฟความสนุกสุดมัน ไปกับการแสดงดนตรีของวงสมายอาร์มี่ เปิดโลกทัศน์กับการเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ ซึมซับกับประวัติศาสตร์ สมรภูมิแห่งความภาคภูมิใจ ผ่านเรื่องราวบนกำแพงประวัติศาสตร์ Memorial Wall และพิเศษสุดกระทบไหล่ใกล้ชิดคุณลุงต่อผู้บัญชาการทหารบกลุ้นรางวัลใหญ่และอื่นๆอีกมากมายตลอดทั้งงาน วันเด็กปีนี้กับกองทัพบก กินฟรี เล่นฟรี มีรางวัลกลับบ้านทุกคน
และวันนี้ที่ สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันกองทัพบกค่ะทางรายการ วี อาร์ Soldier ของเราจะนำเสนอสารคดีสั้นนะคะในวันกองทัพบกวันนี้เสนอเป็นตอนแรกค่ะในตอนที่ชื่อว่ากองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้เลยค่ะ
กองทัพบก ก่อกำเนิดขึ้นพร้อมกับการตั้งถิ่นฐานของชนชาติไทย นับตั้งแต่อดีต ชายฉกรรจ์ทุกคนในแว่นแคว้น จะทำหน้าที่เป็นทหารในยามสงคราม ภายใต้การนำทัพของพระมหากษัตริย์ เพื่อขยายอาณาเขต และปกป้องไม่ให้ข้าศึกศัตรูลุกล้ำดินแดน โดยวีรกรรมการรบทางบกครั้งสำคัญ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา คือสงครามยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จึงเป็นที่มาของการกำหนดให้วันกองทัพบกตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์จอมทัพไทย และเชิดชูเหล่าทหารกล้าที่ได้อุทิศทุ่มเทชีวิตด้วยเลือดเนื้อหยาดเหงื่อและลมหายใจเพื่อธำรงความเป็นชาติให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาจนถึงปัจจุบัน ภารกิจหลักของกองทัพบก มีหน้าที่ต้องรักษาอธิปไตยเพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคง และความเป็นปึกแผ่นของสถาบันชาติศาสนาและการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมถึงการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยแก่ประชาชนในสถานการณ์ต่างๆทั้งในยามปกติและในยามศึกสงคราม โดยภารกิจการพิทักษ์ปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศ และศูนย์รวมทางจิตใจของปวงชนชาวไทย กองทัพบกตระหนักเสมอว่าเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่ง ที่กองทัพบกจะต้องถวายความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทย เปรียบได้กับกำลังอันทรงอานุภาพ แห่งองค์พระมหากษัตริย์ที่จะทรงใช้ในการรักษาเอกราชและความมั่นคงของชาติเพื่อนำมาซึ่งความผาสุกของคนในชาติ เหล่าทหารทุกนายมีความมุ่งมั่นศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมที่จะถวายราชกิจด้วยความจงรักภักดีเสมอมา
ข้าพเจ้าจะยอมตายเพื่อเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีและถวายความปลอดภัยต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตราบชีวิตหาไม่ข้าพเจ้าจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล เป็นประจักษ์พยานว่า ทุกคำสัตย์ที่เปล่งออกมานั้น เปรียบดังได้ถวายคำมั่นคำสัญญาที่แสดงความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่กองทัพบกและเหล่าทหารทุกนาย พึงปฏิบัติในการพิทักษ์ ปกป้องและเทิดทูนไว้ด้วยชีวิตตราบจนสิ้นลมหายใจ เหล่าทหารหาญแห่งกองทัพบกพร้อมที่จะอุทิศทุ่มเทชีวิตด้วยเลือดเนื้อหยาดเหงื่อและลมหายใจ ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน
วันนี้ในอดีต สิบเอ็ด มกราคมค่ะมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยสาม วันคล้ายวันประสูติจอมพล จอมพลเรือสมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานพันธุวงศ์วรเดช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี วันนี้ในอดีต สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่บุษบกเหนือพระอุโบสถ ณ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา โดยครั้งนั้นพระเทพวิทยาคมคูณปริสุทธโธได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินปัจจัย ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานให้โครงการพัฒนาลำน้ำสาขาห้วยสามบาทเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวด่านขุนทด ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้ว ดิฉันชุติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ